หมู่บ้านมีการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา บ้านสระกลางเป็นหมู่บ้านอัจฉริยะในการรักรักการอ่านของกศน อำเภอเชียงม่วน โดยได้มีการจัดมุมหนังสือ ไว้บริการให้แก่คนในชุมชน และคนภายนอกชุมชนได้มาอ่านและเรียนรู้ เป็นหมู่บ้านที่มีการบริหารจัดการเงินทุนที่ประสบผลสำเร็จ และธนาคารออมสินได้คัดเลือกเป็นสถาบันการเงินชุมชนต้นแบบค่ะ สถาบันการเงินชุมชนต้นแบบบ้านสระกลาง สถาบันการเงินชุมชนต้นแบบบ้านสระกลางเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีการทดลองเปิดทำการเดือนละสองครั้ง มีสมาชิกมาร่วมใช้บริการ โดยเริ่มต้นเฉพาะบ้านสระกลาง และต่อมาได้มีการพัฒนายกระดับจากกองทุนหมู่บ้านสระกลาง ขึ้นเป็นสถาบันการเงินทุนชุมชนต้นแบบ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีสทบเป็นผู้ให้การสนับสนุน ปัจจุบันมีธนาคารออมสินภาคเก้าเป็นพี่เลี้ยงและให้การสนับสนุน บ้านสระกลางชุมชนต้นแบบได้เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้และพัฒนาตนเองจนผ่านการประเมินมาตรฐานงานชุมชนมชชประเภทกลุ่มองค์กรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ทางสถาบันการเงินชุมชนของเรา โดยที่งบประมาณช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ที่ประสบภัยได้ได้รับความเดือดร้อน ทางคณะทำงานของเรานะคะ ทางสถาบันการเงินชุมชน เราได้มีตัวแทนของคณะทำงานไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการพิจารณาโครงการแผนงาน ของหมู่บ้านสระกลางหมู่สิบสองในส่วนของ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดพะเยาค่ะ เมื่อวันที่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีตัวแทนคณะทำงานสถาบันการเงินชุมชนเราได้เข้าไปมีส่วนร่วมในตรงนั้น ก็ได้รับการ กลั่นกรองในเรื่องของโครงการและแผนงานของเรานะคะ ได้สามโครงการ ในในส่วนตรงนี้ทาง ชุมชนของเราเนี่ยจุดอ่อนก็คือไม่มีกลุ่มอาชีพในชุมชนนะคะ คือมันไม่ได้เป็นกลุ่ม แต่ทีนี้การทำงานก็จะแยกกันเป็นแต่ละหมู่บ้านทำเองนะคะ แต่ตอนนี้ทีนี้เราก็จะมาสร้างกลุ่มอาชีพ ก็ทางทางผู้จัดการสถาบันการเงินชุมชน ก็โดยตัวดิฉันเองก็คิดว่า จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดึงงบประมาณเข้ามาใน ชุมชนของเรา แต่ตอนนี้คือหนึ่งโครงการที่ได้รับการการผ่านการพิจารณากลั่นกรองในเรื่องของ โครงการนะคะหนึ่งก็เป็นโครงการกลุ่มเลี้ยงเลี้ยงปลาดุกนะคะในบ่อซีเมนต์แล้วก็โครงการที่สองก็คือกลุ่มเลี้ยงหมูนะคะกลุ่มเลี้ยงหมูแล้วก็โครงการที่สามเป็นร้านค้าชุมชนในในในส่วนของบ้านสระกลางเลยนะคะซึ่งจะได้ดำเนินการในในภายในในภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้แหละค่ะงบประมาณทั้งหมดเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนห้าพันหกร้อยสี่สิบ บาทค่ะซึ่งจะได้ดำเนินการต่อจากนี้ไปเลยนะคะ
ดิฉันและคณะกรรมการและชาวบ้านสระกลางทุกท่านทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ดิฉันและคณะกรรมการหมู่บ้านขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณค่ะ